สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง leeming Show นะฮะหายไปนานนะครับ ไม่ได้อะไรครับอยู่เดินไปเดินมานะฮะภารกิจต่างๆนานาแต่ว่าวันนี้ เสียงกลองลั่นแล้วนะครับแม่ นะครับก็ฟุตบอลไทยนะครับนับถอยหลังแล้วครับจากนี้ก็ ทุ่มครึ่งนะครับคืนวันนี้วันพฤหัสบดีเราจะเจอกับทีมชาติจีนประเดิมนะครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะในกลุ่มก้อนที่เรามีเกาหลีใต้นะครับแม่ขาใหญ่เหลือเกินครับกางเกงเด็กใส่ไม่ได้ โซกะปิงสิงคโปร์นะฮะแล้วก็คือกลุ่มนี้ก็เอาที่1ที่2เพราะฉะนั้น ที่1ก็ยกให้เกาหลีใต้ไปเราเนี่ยเตรียมตัวขอเป็นที่2พอนะครับ เพราะฉะนั้นการประเดิมเริ่มกับจีนวันนี้จึงมีความสำคัญยิ่งนะครับนะแล้วก็ที่เรียกแขกได้มากก็คือ ทีมชาติไทยชุดนี้ครับหลังจากเจอวิกฤตศรัทธาครับวันนี้กลับมาครับมากันครบถ้วนกระบวนวันนะฮะ โอ้โหตัวนี้เลือกยากเลยครับนะครับไม่ว่าจะเป็น ธีราทรบุญมาทันนะชนาธิปสงกสินสารัชอยู่เย็น สุภโชคสารชาติบดินทร์ผาลานะฮะแม่มากันโอ้โห เลือกไม่ถูกนะครับส่วนจีนนะครับ คุณอเล็กซานดายันโควิชนะครับซุ่มซ้อม การอุ่นเครื่องไม่ค่อยดีนะครับถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเพราะว่าในช่วงนี้ก็เป็นช่วงผลัดใบครับเพราะว่าคุณยันโควิชเนี่ยคุมทีมตั้งแต่ 19 นะฮะต่อเนื่องมาจึงดังนั้นก็จะใช้นักเตะรุ่นใหม่ๆหลายต่อหลายคนนะครับ ผสมผสานตัวเก่าอยู่ 2-3 ตัวนะฮะ ก็ ดูแล้วนะครับวันนี้หลี่หมิงเนี่ยวิเคราะห์อย่างไรก็ต้องมาฟัง ทางเรานี่ส่วนใหญ่ก็จะรู้ด้านเดียวแต่จีนนะครับก็ต้องบอกว่ามีผู้เล่นนะฮะที่น่ากลัวก็คืออู่เล่ยนะครับติดตามดูให้ดีนะครับ เป็นอดีตศูนย์หน้าเอสพาริโอนะครับเป็นตัวแสบความหวังสูงสุดของจีนนะฮะ แล้วก็ นอกจากอู่เล่ยแล้วนะครับก็จะมีหลายอู่มาเจอกันนะฮะเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งก็จะมีนะครับเดี๋ยวไปดูกันชื่อชูเฉิงยี่นะฮะ ศูนย์หน้าหมายเลข9ชางหยูหนิงนะตัวนี้ก็เคยอันตรายนะครับ แต่ของเราน่าจะพร้อมกว่าดีกว่านะฮะ แล้วก็ มีขวัญกำลังใจความได้เปรียบนั่นก็คือการเล่นในบ้านนะครับวันนี้นอกจากหลี่หมิงอยากจะได้เห็น ลีลาการเล่นของ สุภชัยใจเด็ดนะฮะ สุภโชคสารชาติแล้วสุพนัทเหมือนตานะครับก็จะกลับมาช่วยทีมไทยตอนนี้ทีมไทยมีนักเตะค้าแข้งในต่างแดนที่ว่ากันว่ามาตรฐานสูงกว่าไทยลีก4คนนะครับก็คือคุณสุพนัทเหมือนตานะฮะอยู่เบลเยียม OS รูเวนแม้จะอยู่ลีกรองลงมาก็ตามนะครับมีคุณเอดิตรอเลาะอยู่บารียูไนเต็ด คุณสุภโชคสารชาติคอนซาโดเรซัปโปโรแล้วก็เอกนิษฐ์ปัญญานะฮะอุราวะเรดไดมอนด์เป็นหน้าต่ำ ไม่รู้จะได้ลงน่าจะเป็นตัว วัดใจไม่ถูกครับตัวจริงตัวสำรองนี่มันใกล้เคียงกันมากนะครับ ของเราขาแข้งต่างแดน4คนของจีนนะครับก็เคยผ่านสังเวียนยุโรปมานะฮะอูเร่ยหรีเกะ ไตไหวชุนหลิวหยางหลี่เร่ยนะฮะ แต่ว่าตอนนี้กลับมาเล่นที่บ้านละเหมือนกับ เมสซี่เจนะฮะมีอยู่คนเดียวคืออูเชาคงนะครับกองหลังที่ย้ายไปอยู่ตุรกีนะครับ ก็มาว่ากันแล้วกันนะครับในรูปเกม วันนี้เนี่ยแม่ดีมีเสียดายของทีมไทยขาดนิโคลัสมิเคลสันนะครับ เราประเดิมวันนี้ครับก็คงจะต้อง เป้าหมาย3แต้มดังนั้นเปิดเกมรับไม่เอาครับบุกเดินหน้าแล้วฆ่ามันนะฮะ ก็ดูครับว่านวดแล้วจะเจาะได้ขนาดไหนถูกการโต้กลับ เจ็บๆแบบไหนอย่างไรนะฮะจากทีมจีนนะครับทีมจีนนี้ต้องเรียนนะครับว่าเขาเคยไปบอลโลกรอบสุดท้ายมาแล้วครับครั้งหนึ่งนะครับ ปีนั้นปี 2002 นะฮะโอ้ทีมเขา แกร่งมากเลยนะครับเป็นที่หนึ่งของกลุ่มตอนนั้นเนี่ย 2002 ก็ทราบกันดีครับญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพร่วมก็ได้สิทธิ์ไปละ ดังนั้นโซนเอเชียก็จะเหลือ2ทีมครึ่งนะครับในรอบ10ทีมสุดท้ายเขาแบ่งเป็น2กลุ่มนะฮะ ไทยเนี่ยเข้ามาใน10ทีมด้วยนะครับแน่ไม่ธรรมดาครับแต่ว่าไทยเนี่ยอยู่ในกลุ่ม A แล้วก็เป็นบ๊วยของกลุ่มนะครับมี4คะแนนเสมอ4นัดแพ้4นัด มีซาอุดิอาระเบียเป็นจ่าฝูงนะฮะได้ไป อิรักนะครับเป็นที่2ต้องมาคัดกับ UAE ซึ่งเป็นที่2ของกลุ่ม B นะครับจีนนะครับได้เป็นที่1ของกลุ่มไปครับแน่เท่เลยครับตอนนั้นก็8นัดชนะ6เสมอ1แพ้1มี19คะแนนนะครับ นี่ก็คือเกียรติประวัติอันสูงส่งของทีมชาติจีนและดันมีไทยเข้าไปรอบ10ทีมด้วยตอนนั้นนะครับปีเตอร์วิทคุมทีมนะครับแต่ครั้งนี้ ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงครับจีนเคย50กว่าของโลกตอนนี้ก็ ไปจะ80นะครับเขาก็ประมาณเกรดบอลประมาณอิรักที่มาแข่งรายการ Kings Cup ที่เชียงใหม่เพราะฉะนั้น ถ้าเล่นนอกบ้านเนี่ยเราเป็นรองถ้าเล่นในบ้านเราเป็นต่อนะครับโอกาสที่จะ ชนะ3แต้มมีสูงทีเดียวครับนะดีหมิงก็หวังอย่างนั้นครับแต่ฟุตบอลเนี่ย มันไม่ใช่ไฮโลเปิดถ้วยแทงนะจีนเขาก็ซุ่มจะเก็บ1แต้มเขาก็พอใจละนะครับ3แต้มนี้เขาฉลองเลี้ยงโต๊ะ ฝรั่งเลยครับนะฮะโต๊ะจีนไม่อยากกินละติดโต๊ะไทยสินะมาเมืองไทยอ่ะเดี๋ยวติดตามกันต่อคืนนี้ครับเบื้องหลัง เป็นอย่างไรเดี๋ยวรีหมิงจะมาล่ายาวให้ฟังเพราะว่าจะเข้าไป ร่วมสัมผัสบรรยากาศในราชมังคลากีฬาสถานด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับลีหมิงขอบคุณปูนยาแนวตาจระเข้และทุกท่านด้วยปูนปูน